สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ประชุมรับนโยบาย พร้อมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และจิตอาสา Big Cleaning Day
วันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568
นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี นำคณะบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี 2568 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meetings โดยมีนางสาวลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุม พร้อมรับชมวิดีทัศน์ 2 ปีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ Igniting Lifelong Learning ปลุกพลังการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อร่วมสะท้อนผลการดำเนินงานและทิศทางการพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตในระดับประเทศ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ยังได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ณ บริเวณลานหน้าห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุดรธานี โดยมีผู้บริหารสกรระดับอำเภอเมือง บุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมแสดงความจงรักภักดี ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายความเคารพ และกล่าวถวายพระพรชัยมงคลอย่างพร้อมเพรียง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day โดยมอบอุปกรณ์ทำความสะอาดแก่บุคลากร และร่วมกันทำความสะอาดภายในสถานศึกษา และบริเวณสำนักงาน เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัย สนับสนุนการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืน